ทำไมบางคนนั้นรวยเอารวยเอาอย่างง่ายดายแต่บางคนนะทำอย่างไรก็เหมือนอยู่ที่เดิมหรือแย่ไปกว่านั้นครับติดลบมากกว่าเก่านะครับ PK Finance จะมีคู่มือมาแจกครับโดยที่ให้เรานั้นวัดผลว่าเราอยู่ในกลุ่มไหนครับถ้าเรารู้ว่าเราอยู่ในกลุ่มไหนแล้วล่ะเราจะสามารถออกมาจากกลุ่มนั้นไปสู่กลุ่มที่คนที่บอกว่าเอ้ยทำแบบนี้เดี๋ยวก็รวยครับ PK Finance จะมีคู่มือเคล็ดลับมาฝากครับ PK Finance ช่องเกี่ยวกับการเงินและก็การลงทุนครับและ พี เค นั้นเป็นนักบัญชีจากสหราชอาณาจักรครับ พี เค จะเอาข้อมูลความรู้เกี่ยวกับด้านการเงินส่วนบุคคลมาแชร์ให้ท่านผู้ชมได้ฟังครับโดยเฉพาะมีคู่มือที่แบ่งแยกเป็น ห้า กลุ่มด้วยกันครับเมื่อดูคลิปนี้จบแล้วคุณจะรู้เลยครับว่าคุณนั้นอยู่ในกลุ่มไหนครับแล้วเมื่อรู้แล้วอ่ะมันจะทำให้คุณนั้นกระตุ้นหรือพยายามไปสู่กลุ่มที่ทำยังไงเขาก็รวยเอารวยเอาจนได้ครับมาเริ่มกันเลยดีกว่าครับกลุ่มแรกครับเป็นผู้บริโภคครับหรือ consumers ครับปกติคนทั่วไปทุกๆคนครับเป็นผู้บริโภคไม่ว่าแบบตั้งแต่ตั้งแต่เกิดยันยันแบบยันเราตายครับคือเกิดมาเราก็ต้องแบบซื้อเสื้อผ้าใส่เสื้อผ้าคือเราไม่ได้ซื้อเองคือพ่อแม่ของเราซื้อมาให้หรือแบบซื้ออาหารการกินหรือแบบเราทำงานจ่ายค่าเช่าแบบที่พักหรือการแบบซื้อรถซื้อบ้านอันนี้คือเราเป็นผู้บริโภคครับทุกๆช่วงชีวิตของเรานั้นเรายังไงก็มีรายจ่ายครับซึ่งมีรายจ่ายตลอดเวลาโดยที่ไม่มีรายรับเลยมันจะไม่มีความยั่งยืนครับหรือบางครั้งเนี่ยเราแบบซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อของ luxury ซื้อของที่ไม่จำเป็นเลยครับแล้วออกมาไว้ที่บ้านนี่แบบฟังคุ้นๆกันไหมครับผมเองก็เคยเป็นครับไม่ใช่ไม่เคยเป็นครับซึ่งทุกคนนั้นเคยผ่านช่วงชีวิตนี้กันมาหมดหรือทุกคนนั้นก็ยังอยู่ในช่วงชีวิตนี้อยู่ครับคือบางครั้งแบบใช้จ่ายสิ่งที่ไม่จำเป็นครับไม่ก่อเกิดประโยชน์ให้กับเราครับคือก่อเกิดประโยชน์ให้กับแค่ช่วงขณะครับหลังจากนั้นเราก็ไม่สนใจกับมันเลยครับอันนี้ฟังแล้วคุ้นๆไหมครับคือทุกคนเป็นเหมือนกันหมดครับคือเราอ่ะทุกคนอ่ะเป็นเหมือนกันครับไม่ว่าจะเป็นคุณมีรายได้เท่าไหร่รายได้น้อยรายได้ปานกลางหรือรายได้สูงเนี่ยทุกคนเป็นเหมือนกันหมดครับทุกคนนั้นเป็นผู้บริโภคครับถ้าเราเป็นผู้บริโภคมากเท่าไหร่เนี่ยทำให้เรานั้นแบบมีแต่รายจ่ายมากขึ้นแล้วรายรับที่เรามีมาเนี่ยมันจะไม่เหลือครับดังนั้นการที่เราเป็นผู้บริโภคจึงไม่ยั่งยืนครับมันทำให้เรานั้นไม่รวยขึ้นครับหรืออาจจะทำให้เรานั้นรวยช้าครับแล้วต้องทำอย่างไรครับอันนี้ต้องดูกลุ่มต่อไปครับผู้บริโภคเป็นผู้จับจ่ายใช้สอยใช่ไหมครับแต่ถ้าเรามองกลับกันคือผู้ผลิตหรือโปรดิวเซอร์นั่นเองครับซึ่งผู้ผลิตคือขอบริการขายสินค้าหรือให้บริการต่างๆสร้างมูลค่าให้กับผู้บริโภคหรือแก้ปัญหาให้กับผู้บริโภคแบบนี้ขอได้สิ่งตอบแทนมาคือเงินใช่ไหมครับซึ่งเงินเนี่ยก็คือรายรับไม่ใช่รายจ่ายใช่ไหมครับผู้ผลิตน่ะหรือโปรดิวเซอร์น่ะเป็นผู้ที่ สร้างรายได้มากกว่ารายจ่ายครับ แบบนี้ถ้าเราเป็นผู้ผลิตหรือแบบเป็น business owner หรือแบบคนที่ทำงานประจำก็เช่นเดียวกันครับ คือถ้าเราทำงานได้มากเนี่ยสร้างผลตอบแทนออกมาได้ดีเนี่ยหรือเราสร้างผลงานออกมาได้ดีเนี่ยเราก็ได้ผลตอบแทนกลับมาครับ เราก็จะได้เงินเพิ่มมากขึ้นกำไรมีมากขึ้น หรือได้เงินโบนัสเพิ่มเติมนั่นเองครับ ดังนั้นถ้าเราโฟกัสให้เรานั้นเป็นผู้ผลิตแทนที่จะเป็นผู้บริโภคเนี่ยเราก็จะมีเงินมากขึ้นโดยอัตโนมัติครับ ดังนั้นให้โฟกัสว่าจากที่เราเป็นผู้บริโภคให้เปลี่ยนเป็นผู้ผลิตครับ เมื่อผู้ผลิตคือผู้ที่สร้างมูลค่าให้กับสังคม หรือสร้างมูลค่าให้กับผู้บริโภคนั่นเองครับ แต่ไม่ใช่ผู้ผลิตทุกคนนั้นจะรวยครับ มันมีความจำกัดของกลุ่มนี้ครับ ซึ่งแบบกลุ่มนี้เนี่ยแบบทุกคนนั้นมีเวลาจำกัดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใช่ไหมครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นพนักงานประจำฟรีแลนซ์หรือแบบทำธุรกิจครับ คือทรัพยากรของคุณนั้นจำกัดมีแค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวันครับ ดังนั้นเนี่ยการที่เราแบบผลิตออกมาอะไรใหม่ๆ หรือให้บริการใหม่ๆ มันอาจจะได้เงินเพิ่มครับ แต่ว่าเรานั้นต้องเอาเวลานั้นไปแลกกับมันครับ ซึ่งมันทำให้เรานั้นนะไม่มีเวลาเพื่อจะไปหาเงินเพิ่มครับ เวลาของเรานั้นมีจำกัดมีแค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่านั้น แต่อย่างน้อยเนี่ยเป็นผู้ผลิตก็ย่อมดีกว่าผู้บริโภคครับ เพราะว่าผู้ผลิตก็จะได้เงินมามากกว่า แต่ยังมีข้อจำกัดของเรื่องเวลาเป็นปัจจัยครับ แล้วแบบนี้ต้องทำอย่างไรครับ มาดูกลุ่มต่อไปกันเลยดีกว่าครับ กลุ่มต่อไปคือนักออมครับ หรือ saver ครับ คือกลุ่มนี้คือจะประหยัดทุกเม็ดครับ คือปกติคนเราและทุกๆคนเนี่ยเป็นผู้บริโภคใช่ไหมครับ แต่คนกลุ่มนี้ saver เนี่ยขอจะแบบประหยัดค่าใช้จ่ายให้มากที่สุดครับ และเอาเงินนั้นไปเก็บไว้ครับ เพื่ออนาคตไม่ว่าจะเป็นในยามเกษียณ ไม่ว่าจะเป็นในยามฉุกเฉินเขานั้นจะไม่เดือดร้อนครับ อันนี้สำหรับนักออมครับ นักออมนี่คือเป็นเรื่องดีนะครับ มันเป็นการสร้างวินัยให้กับเราครับ แต่ทว่าถ้าเราไปโฟกัสที่ออมมากเกินไปเนี่ย แล้วไม่โฟกัสที่ ก่อรายได้เพิ่มเติมเนี่ย มันก็คือแบบให้เราอยู่อย่างแบบประหยัดมัธยัสถ์ตลอดเวลาครับ บางครั้งเราอยากจะแบบจับจ่ายใช้สอยไปเที่ยวเมืองนอก หรือแบบซื้อรถคันใหม่ ซื้อบ้านหลังใหม่ให้มันใหญ่กว่าเดิมเนี่ย คือมันไม่สามารถทำได้ครับ มัวแต่ไปไปโฟกัสที่รายจ่ายครับ คือประหยัดสุดสุดฤทธิ์เลยครับ แต่ไม่ดูที่รายได้ครับ ซึ่งถ้าเราสร้างรายได้ให้มันมากขึ้นเนี่ย มันก็จะทำให้เราประหยัดมากขึ้นเนี่ยแต่ว่านักออมเนี่ยส่วนใหญ่จะดูที่ว่า เอ้ยเขาทำอย่างไรให้ออมเงินให้ได้มากที่สุดจากการที่เขาหารายได้มานั่นเองครับ ดังนั้น นักออมก็จะมีข้อจำกัดในการหารายได้ให้เขานั้นรวยขึ้นอย่างรวดเร็วครับเขาจะโฟกัสที่รายจ่ายครับ และอีกอย่างนึงครับคือผู้ออมเป็นเรื่องดีครับไม่ใช่เรื่องไม่ดีครับ แต่ว่าถ้าเขามีเงินออมมากเกินไปแล้วเอาเงินนั้นไปฝากธนาคาร คือดอกเบี้ยที่ได้จากเงินฝากเนี่ยมันน้อยกว่าเงินเฟ้อครับ ซึ่งมูลค่าของเงินฝากเนี่ยก็จะกัดกร่อนไปเรื่อยมีมูลค่าน้อยลงไปครับ แม้กระทั่งธนาคารครับเขาได้เงินฝากจากคุณเองหรือแบบจาก saver ครับเขายังเอาเงินนั้นน่ะไปลงทุนไปปล่อยกู้เพื่อที่จะเอาเงินนั้นน่ะไปต่อยอดเพิ่มเติมเลยครับเขายังไม่เอาเงินเก็บไว้ที่ธนาคารเลยครับ ดังนั้นคนกลุ่มนี้ก็คือแบบแบบ play safe ก็คือแบบ play safe เกินไปครับ saver คือแบบไม่อยากที่จะ take ความเสี่ยงครับ ไม่อยาก take risk ครับ ดังนั้นในระยะยาวเนี่ยมูลค่าของเงินเก็บก็จะด้อยค่าลดลงไปเรื่อยๆ แบบนี้ทำอย่างไรดีครับ ให้ดูกลุ่มถัดไปเลยดีกว่าครับ คือ giver ครับ คือผู้ให้ครับ ผู้ให้นี่คือแบบมันจะมีแบบ สอง ประเภทครับ ประเภทแรกครับคือผู้ให้ด้วยความเมตตาครับ ให้คนที่กับด้อยโอกาสไม่ว่าก็จะเป็นการบริจาคให้ความรู้หรือทักษะต่างๆ ให้กลุ่มที่มีโอกาสจำกัดเนี่ยให้เขานั้นเติบโตมากขึ้น อันนี้คือผู้ให้ครับ นี่เป็นเรื่องดีครับทำให้สังคมนั้นเติบโตไปด้วยกันกันนั่นเองครับ แต่บางครั้งนะการที่เป็นผู้ให้นะก็ลืมว่าเรานั้นก็มีค่าใช้จ่ายเหมือนกันครับ คือลืมตัวเองครับว่าเรานั้นนะต้องอยู่เพื่ออนาคตเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นในยามเกษียณ ไม่ว่าจะเป็นการสนับสนุนครอบครัวหรือลูกหลานเป็นต้นครับ การที่เป็นผู้ให้นั้นเป็นเรื่องดี แต่ต้องคำนึงถึงตัวเองและก็ครอบครัวของเราด้วยครับว่าการที่เราเป็นผู้ให้นั้นให้ในสัดส่วนที่เหมาะสมหรือเปล่านั่นเองครับ ถ้าให้มากเกินไปแล้วเงินตัวเองนั้นแบบอยู่ไม่ได้อะอันนี้ก็คือแบบเป็นเรื่องที่น่าเขาเรียกว่าน่าสงสารคือเป็นขอเป็นผู้ให้แล้วแต่ทำให้ตัวเองนั้นเดือดร้อนเนี่ย อันนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นเรื่องดีครับ แต่ถ้าเขาแบบอยู่ได้สบายนั้นก็จะเป็นเรื่องดีครับ แต่ทว่ามันจะทำให้เขานั้นรวยช้านั่นเองครับ คือยิ่งให้มากบางคนว่ายิ่งให้มากตัวเองก็จะจะรวยขึ้นได้เร็ว อันนี้ใช่ครับ ในระดับหนึ่ง แต่ว่าถ้าคุณให้มากเกินไป แล้วคุณไม่มีเงินเหลือที่จะลงทุนเลย ยังไงเงินเดี๋ยวมันก็หมดเองครับ อันนี้คือสำหรับผู้ให้ประเภทที่หนึ่งครับ ประเภทที่สองคือ ผู้ให้ที่เรียกว่าให้แบบเอาหน้าครับ อย่าเอาหน้าสังคมครับ คือตัวเองนั้นรวยนะ มีเงินนะ คือถ้าให้เอาหน้าแบบนี้ผมบอกเลยคือแบบเงินยังไงเดี๋ยวมันก็หมดครับ ถ้าคุณไม่มีแบบรายได้ช่องทางอื่นที่จะมาต่อเติมให้กับตัวคุณเองครับ อันนี้คือผู้ให้อีกประเภทหนึ่งครับ คือผู้ให้ที่เอาหน้าครับ คือเขาหวังว่าเขาประสบความสำเร็จโดยที่การให้คนอื่นเห็นว่าเขานั้นมีเงินครับ อันนี้แล้วแต่บุคคลนะครับ ผู้รับก็ได้ผลประโยชน์ครับ ผู้ให้ก็ได้ผลประโยชน์เช่นเดียวกัน แต่ผู้ให้จะได้ผลประโยชน์ในด้านจิตใจอีกแบบหนึ่งคือการยอมรับจากสังคมนั่นเองครับ เมื่อสังคมนั้นไม่ได้เงินจากเขาเมื่อไหร่ ผู้ให้คนนี้ก็จะด้อยค่าทันทีครับ อันนี้ให้เลือกการเป็นผู้ให้นะครับ แต่อย่างที่บอกครับการเป็นผู้ให้ในลักษณะนี้ก็ไม่สามารถ ทำให้เขานั้นเติบโตรวยได้อย่างรวดเร็วครับ อาจจะทำให้เขานั้นจนลงไปเรื่อยๆด้วยซ้ำแบบนี้ต้องทำอย่างไรครับ ต้องดูกลุ่มสุดท้ายครับ คือกลุ่มที่ห้าครับ กลุ่มที่ห้าคือนักลงทุนครับ นักลงทุนเป็นผู้ที่สร้างเงินและรวยเร็วได้จริงครับ คือนักลงทุนเนี่ยเมื่อเขามีรายได้จาก active income คือการหารายได้ว่าว่าจะเป็นทำฟรีแลนซ์งานประจำหรือการทำธุรกิจต่างๆครับเขาเอาเงินส่วนที่เหลือไม่ได้ไปฝากครับเหมือนแบบ saver ครับหรือไม่ไปให้กับผู้อื่นครับหรืออาจจะให้บ้างแต่เล็กน้อยแต่ไม่มากครับเขาเอาเงินส่วนมากนะครับไปลงทุนครับและใช้เงินนั้นทำงานแทนเขาครับมันจะทำงานให้เราตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับโดยที่ไม่มีการพักผ่อนเลยครับเมื่อมีรายได้มาเพิ่มเติมครับก็เอาเงินนะไปลงทุนต่อยอดครับเขาไม่เอาเงินไปฝากธนาคารครับเอาเงินนะไปลงทุนในทรัพย์สินต่างๆไม่ว่าจะเป็นทองคำอสังหาริมทรัพย์หุ้นธุรกิจต่างๆหรือไม่ก็คริปโตเคอเรนซีครับเขาเอาเงินสัดส่วนนั้นไปลงทุนในทรัพย์สินเพื่อที่จะให้ทรัพย์สินนั้นมันงอกเงยเติบโตมากยิ่งขึ้นไปครับเมื่อมีรายได้มากขึ้นก็เอาเงินส่วนที่เหลือนั้นไปลงทุนต่อครับแบบต่อยอดไปเรื่อยๆและผลตอบแทนมันทบต้นไปเรื่อยๆแบบนี้ความรวยของนักลงทุนก็จะแบบเติบโตอย่างรวดเร็วและอย่างมหาศาลด้วยครับเป็นผลของพลังทบต้นนั่นเองครับอันนี้ที่เขาเรียกว่า passive income นั่นเองครับคือนักลงทุนเนี่ยจะมีรายได้หลักๆคือ active income ก่อนครับ active income แล้วก็มีใช้จ่ายคือเป็น consumer คือเป็นผู้บริโภคด้วยแต่ว่าขอประหยัดค่าใช้จ่ายที่เป็น saver แต่ขอไม่เอาเงินนั้นไปฝากธนาคารเอาเงินนั้นไปลงทุนแทนครับอาจจะไปฝากธนาคารเล็กน้อยในยามฉุกเฉินหรือเอาเงินไปให้แบบเลี้ยงชีพครอบครัวหรือบริจาคบ้างเล็กน้อยแต่ถ้าว่าเอาเงินส่วนมากนั้นไปลงทุนต่อยอดให้เงินนั้นมันงอกเงยยิ่งขึ้นไปครับและเมื่อเงินนั้นมันงอกเงยมากขึ้นครับการที่เราจะเป็น consumer หรือผู้บริโภคนะครับเราก็จะเป็นได้ง่ายมากขึ้นเพราะว่าเรามีรายได้สองช่องทางคือ active income แล้วก็ passive income ครับเมื่อ passive income มันโตมากขึ้นเนี่ยมันจะยิ่งใหญ่กว่า active income ด้วยซ้ำครับคือรายได้ที่เราจะจาก passive income คือเหมือนกับเสือนอนกินครับคือเราไม่จำเป็นต้องทำงานก็ได้ก็สามารถมีรายได้จากการลงทุนจาก passive income นั่นเองครับนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมนักลงทุนจึงรวยเร็วทั้งๆที่เขาแบบเหมือนแบบแทบไม่ได้ทำงานอะไรเลยแต่เขามีเวลาว่างที่จะไปใช้ชีวิตจับจ่ายใช้สอยเป็นผู้ให้หรือแบบเป็นผู้ผลิตหรือจะลงทุนในต่างๆหรือทำธุรกิจต่างๆเริ่มต้นด้วยมีโอกาสมากมายเพราะว่าเขามี passive income หรือพอร์ตการลงทุนที่สนับสนุนค่าใช้จ่ายในปัจจุบันแล้วก็อนาคตนั่นเองครับนี่คือเส้นทางของนักลงทุนนั่นเองครับแต่ทว่า การที่จะเป็นนักลงทุนระดับนั้นได้เนี่ยคือต้องมีเงินจำนวนหนึ่ง แต่ถ้าเราไม่เริ่มเลยเนี่ยก็เหมือนแบบเราไม่เริ่มก้าวแรกเราก็จะไม่เข้าใจว่าเราควรที่จะลงทุนยังไงครับ ดังนั้นก่อนที่จะเป็นนักลงทุนเนี่ยก็ต้องเข้าใจก่อนครับว่าการที่จะเป็นนักลงทุนต้องทำยังไง คือเราต้องมีเงินเหลือเก็บ ไม่ใช่ว่าเรานั้นแบบจับจ่ายใช้สอยอย่างเดียวโดยที่ไม่มีเงินเหลือที่จะลงทุนเลย อย่างน้อยเนี่ยต้องแบบบริหารจัดการเงินให้ดีครับ คือรายจ่ายเนี่ยต้องควบคุมให้ได้ให้เงินนั้นมีเหลือเก็บ มีเหลือเก็บให้พอสำหรับค่าใช้จ่ายในยามฉุกเฉิน ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าค่าใช้จ่ายของคุณอยู่ที่ สองหมื่น บาทต่อเดือนครับ เพื่อไปเลยครับ อย่างน้อย หก เดือนถึง หนึ่ง ปีครับ ก็คือ สองหมื่น บาทคูณ หก เดือนก็คือ แสนสอง ถ้า หนึ่ง ปีก็ สองแสนสี่ ครับ เพื่อไปเลยครับ อันนี้คืออย่างน้อยคือเงินสำรองฉุกเฉินครับ แล้วเอาเงินส่วนที่เหลือน่ะไปลงทุนในทรัพย์สินต่างๆ เพื่อที่จะเอาเงินนั้นน่ะไปต่อยอดครับ แล้วทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ อย่างสม่ำเสมอครับ เวลาลงทุนแบบไปเรื่อยเอาเงินเติมไปเรื่อยๆคือเงินต้นของคุณเพิ่มมากขึ้น แล้วผลตอบแทนของคุณก็จะทบต้นทบต้นไปเรื่อยๆครับ แบบนี้จะทำให้ผลตอบแทนการลงทุนนั้นมีมากขึ้นมากขึ้นไปเรื่อยๆครับ แบบถ้าไม่รู้แบบลงทุนยังไงให้ติดตาม PK Finance ก็ได้ครับ จะมาแชร์เรื่องการเงินการลงทุนให้ฟังครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบกองทุนรวม ทองคำคริปโต หรือธุรกิจต่างๆ คุณสามารถลงทุนได้อย่างง่ายดายครับ ดังนั้นให้เราทุกคนหรือคนที่ดูคลิปนี้เป็นนักลงทุนด้วยกันทุกคนครับ เมื่อเราเป็นนักลงทุนด้วยกันแล้วเนี่ย มันเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เรานั้นรวยได้อย่างรวดเร็วครับ แล้วก็ยั่งยืนด้วยครับ จำไว้อย่างหนึ่งครับว่า เมื่อเราลงทุนนานเท่าไหร่ มันยิ่งดีต่อเรามากขึ้นเท่านั้นครับ ยิ่งถือนานยิ่งดีครับ คอมเมนต์กันได้นะครับว่าแต่ละคนนั้นเริ่มอยู่จุดไหนครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้บริโภค ผู้ผลิต ผู้ให้ ผู้ออม หรือนักลงทุนครับ ทุกๆคนนะก็เริ่มจุดที่แตกต่างกัน หรือแม้กระทั่งทุกคนนะมีแบบพร้อมๆกันเลย มากน้อยขนาดไหน สามารถคอมเมนต์กันได้ครับ จะได้มาแบ่งปันความรู้ประสบการณ์ด้วยกัน และทำให้ทุกคนนั้นรวยไปด้วยกันครับ และอีกอย่างนะครับ ก็ฝากกดไลค์และก็ subscribe PK Finance ครับ ถ้ายังไม่ได้ติดตาม PK Finance จะมาแชร์เรื่องเงินเงินทองทองแบบนี้ให้ฟังอีกครับ ส่วนถ้าใครดูช่องแอปแดงครับ PK Finance เนี่ยตั้งใจที่จะทำคลิปออกมาเป็นประจำ แต่อยากให้มันมันพัฒนาแบบไปเรื่อยให้มันดีกว่านี้ให้ผู้ชมนั้นน่ะคือทำเงินได้มากเป็นแบบหลักแสนหลักล้านครับ แต่ถ้าแบบเอ้ยคุณคิดว่าคุณเป็นนักลงทุนแล้วก็เป็นผู้ให้หรือ giver ด้วยเนี่ยก็ให้ super thanks ให้ตามความพึงพอใจของคุณเลยครับ ว่า PK Finance สามารถทำให้คุณแบบทำเงินเป็นหลักแสนหลักล้านได้ แต่แบบถ้าให้กำลังใจเล็กๆ น้อยๆ ให้ช่อง PK Finance โดยการให้ Super Thanks เนี่ย มันก็จะเป็นกำลังใจอย่างมากที่จะพัฒนาช่องนี้ต่อไปให้มันดีขึ้น ยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ และก็ทำให้ทุกคนนั้นรวยไปด้วยกันครับ ยังไงก็ขอบพระคุณผู้ให้ Super Thanks ด้วยครับ แล้วก็ถ้าใครยังไม่ติดตามก็ให้ติดตาม PK Finance ด้วยครับ